สวยงามไหมคะทุกคน แอดมินลืมเก็บภาพนะทุกคนเนาะ สวยงามนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะพาจบที่วัดพรหมสุรินทร์นะ ขบวนนี้นะ แอดมินว่าขบวนนี้เป็นเล่าเรื่องราวได้สมบูรณ์มาก นะคะ เดี๋ยวขบวนนี้แล้วก็จบไลฟ์พอดีนะคะทุกคนเนาะ ค่ะเดี๋ยวขอจบไลฟ์ที่ขบวนนี้นะคะ ค่ะรถที่นี้ขบวนขบวนนี้จะสมบูรณ์ที่สุดนะคะตี แอดมินก็จะลงไลฟ์ที่ขบวนนี้นะคะขบวนวัดพรหมสุรินทร์นะคะกับ ตำนานที่เล่าเรื่องในพระพุทธศาสนา แอดมินก็ชอบขบวนนี้ไม่รู้ว่ากรรมการจะ ให้หรือเปล่าเพราะว่าการเล่าเรื่องและเรื่องราวต่างๆจะได้สมบูรณ์มากนะคะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันนะคะทุกคนก็ งานแห่เทียนเข้าพรรษานะคะก็เพื่อสมโภชวันนี้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็ประกาศวัน อาสาฬหบูชานะคะ วันธรรมจักรกับปวัตนสูตรในวันเข้าพรรษาก็จะมีพระสงฆ์จำพรรษาสามเดือนนะทุกคนเนาะ ก็มีการคือภายในสามเดือนพระสงฆ์จะต้องอยู่วัด เพราะว่า สมัยโบราณ สมัยแต่ก่อนยังไม่มีการจำนำพรรษาก็พระภิกษุสามเณรก็จะออกไปเหยียบย่ำ ข้าวพืชสวนไร่นาทำให้ชาวบ้านเกิด ความเสียหาย พระพุทธเจ้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยออกกฎให้อยู่จำพรรษาในฤดูฝนภายในสามเดือนนะคะ อันนี้ก็จะ ตามที่เรียนมานะคะทุกคนเนาะก็เลยการมีการให้พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาครองพรรษาเป็นเวลาสามเดือนนะคะ กับวัน กันวัน ที่วันอาสาฬหบูชาก็ตรงกับเป็นวันธรรมจักรกับปวัตนสูตร วันที่เกิดหลักธรรมนะคะนี่ค่ะ แปดนะเห็นไหมที่กงจักรนะคะ ธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะคะทุกคน เก็บเล่าเรื่องราวต่างๆไว้ในพระพุทธศาสนานะคะแอดมินให้รถคันนี้นะ วัดพรหมสุรินทร์นะคะตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็แอดมินให้คะแนน ในเล่าเรื่องราวได้สวยงามนะคะเรื่อง ในรถคันนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ที่มาเป็นกำลังใจอย่าพลาดนะคะแห่เทียนพรุ่งนี้นะทุกคนนะ ก็เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ แห่รอบสุรินทร์นะคะ เริ่มต้นที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ กดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดชมนะคะ ในการไลฟ์สดชมบรรยากาศแห่เทียนเข้าพรรษาในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณน้องเรมากให้หัวใจพลังบวกมานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเก็บเรื่องราวต่างๆนะคะ เป็นวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดให้ชมได้ชมเป็นช่วงๆ